คู่สกุลเงิน Exotic Rate คืออะไร น่าสนใจตรงไหน วันนี้ไปดูกัน Currency Pair หรือที่หลาย ๆ ท่านเรียกว่า Forex นั้นนะครับก็มันจะมีอยู่หมวดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Exotic Rate นะครับวันนี้เนี่ยคู่สกุลเงินเหล่านี้นะครับมีความน่าสนใจจากหมวดอื่นอย่างไรนะครับแตกต่างจากหมวดอื่นอย่างไร เดี๋ยววันนี้ทาง VT Market ของเราจะเล่าให้ฟังปกติแล้วนะครับคู่สกุลเงินหรือที่เรียกกันว่า Forex นั้นนะครับหลัก ๆ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 หมวดนะครับแน่นอนครับหมวดแรกนะครับ Major Rate นะครับหรือที่เรียกว่าหมวดคู่สกุลเงินหลัก จะเป็นหมวดที่นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจกันมากที่สุดนะครับเพราะว่าคู่สกุลเงิน Major Rate นะครับมักจะมีคู่สกุลเงิน US ดอลลาร์มาเป็นคู่เทียบด้วยเสมอนะครับเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับว่า US ดอลลาร์นะครับคือตาชั่งฝั่งนี้นะครับแล้วก็จะถูกถ่วงน้ำหนักโดยคู่สกุลเงินหลักคู่สกุลเงินอื่นนะครับอย่างเช่นยูโรเงินปอนด์นะครับเงิน Japan เยนนะครับเงินสวิสฟรังนะครับออสเตรเลียรวมไปถึงแคนาดาดอลลาร์นะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ในหมวดของ Major Rate นี้นะครับมีอยู่ 6 ตัวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยูโรนะครับเทียบกับดอลลาร์ปอนด์เทียบกับดอลลาร์นะครับดอลลาร์เทียบกับ Japan เยนนะครับออสเตรเลียเทียบกับดอลลาร์นะครับดอลลาร์เทียบกับสวิสฟรังนะครับและตัวสุดท้ายเนี่ยดอลลาร์เทียบกับแคนาดานะครับหมวดที่2นะครับเรียกกันว่า cross rate นะครับหรือบางที่อาจจะเรียกกันว่า minor rate นะครับ minor rate เนี่ยแตกต่างจาก cross rate ตรงที่จะไม่มีคู่สกุลเงิน US ดอลลาร์มาเป็นคู่เทียบนะครับก็จะเป็นคู่สกุลเงินหลักนะครับคู่สกุลเงินอื่นเนี่ยเอามาจับกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นปอนด์เทียบกับ Japan เยนนะครับ ยูโรเทียบกับ Japan เยนนะครับหรือแม้กระทั่งยูโรเทียบกับเงินปอนด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแน่นอนนะครับว่าคู่สกุลเงินที่ไม่ได้รับความนิยมในการซื้อขายนั้นนะครับก็จะมีเงื่อนไขที่ต่างออกไปจากหมวดอื่นๆนะครับเช่นค่า spread นะครับหรือว่าระยะห่างระหว่างจุดซื้อกับจุดขายนะครับหรือว่าราคา bid กับราคา ask นั้นนะครับก็ spread ก็อาจจะกว้างขึ้นนะครับกว่าหมวดอื่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในตลาดนะครับมีมุมมองว่าคู่สกุลเงินที่เป็นประเภท cross rate นี้นะครับก็จะมีความผันผวนได้สูงกว่านะครับมีความสวิงกว่าคู่สกุลเงินในหมวดอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับซึ่งตัวแปรที่เข้ามาขับเคลื่อนราคานั้นก็จะเป็นตัวแปรอิสระนะครับโดยที่ไม่มี US ดอลลาร์เข้ามาเทียบด้วยนะครับดังนั้นนะครับอดีตผู้จัดการกองทุนนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็ให้นิยามของถึงการลงทุนในคู่สกุลเงินนะครับที่จะทำให้โอกาสในการบริหารกองทุนคุณให้เติบโตงอกเงยขึ้นนะครับควรจะลงทุนกับคู่สกุลเงินที่มี US ดอลลาร์นะครับเข้ามาเป็นตัวแปรด้วยนะครับเพราะว่า factor ค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับความผันผวนค่อนข้างที่จะน้อยกว่านั่นเองนะครับและแน่นอนแหละโอกาสสร้างสรรค์กำไรนะครับก็จะดีกว่าการไปลงทุนในคู่สกุลเงินในหมวดอื่นๆนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ก็คือคู่สกุลเงินประเภท Exotic Rate บางที่เขาอาจจะเรียกเป็นตรงๆไปเลยนะครับอย่างเช่น Forex Ruble รัสเซียนะครับ Forex รีลาของตุรกีนะครับหรือ Forex หยวนของทางจีน หากมองผิวเผินแล้วนะครับ Exotic Rate เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับ Cross Rate เลยนะครับแต่มีจุดแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับประเด็นแรกก็คือคู่สกุลเงินในหมวดของ Exotic Rate เนี่ยนะครับบางคู่สกุลเงิน อาจจะมี US ดอลลาร์เข้ามาเป็นคู่เทียบด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับประเด็นที่ 2 คือการที่นำคู่สกุลเงินที่ไม่ได้รับความนิยมในตลาดเนี่ยเอามาเทียบกันเองเนี่ยนะครับอ้าวแล้วเป็นเหตุผลให้ทำไมนักลงทุนถึงนิยมลงทุนกันในหมวดนี้นะครับเหตุผลหลักๆก็คือปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อคู่สกุลเงินนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานะครับถ้าจำกันได้เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขึ้นมานะครับณขณะนั้นเนี่ยหลายๆชาติก็คว่ำบาตรนะครับของทางรัสเซียนะครับและแน่นอนนะครับคว่ำบาตรคู่สกุลเงินรูเบิลรัสเซียนะครับทำให้ภาพทางเทคนิคคู่สกุลเงินดอลลาร์เทียบกับรูเบิลรัสเซียณขณะนั้นเนี่ยนะครับก็มีทิศทางที่จะปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็เป็นเหตุผลที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยสามารถเข้าไปฉกฉวยนะครับในการทำกำไรณขณะนั้นได้นั่นเองนะครับหรือขยับกันไปช่วงก่อนหน้านั้นนะครับช่วงระหว่างปี 2019 นะครับต่อเนื่องถึงปี 2020 นะครับที่ทุกท่านจำกันได้นะครับช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด -19 ณ ขณะนั้นเนี่ยนะครับได้แพร่ระบาดนะครับก็คู่สกุลเงินดอลลาร์เทียบกับ China หยวนนะครับก็มีทิศทางที่ปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในจังหวะแรกนะครับก่อนที่เมื่อปี 2020 นะครับจำนวนผู้ป่วยจากจีนเนี่ยย้ายไปที่อเมริกานะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ป่วยต่อวันนะครับมากที่สุดในโลกณขณะนั้นนะครับก็ส่งผลให้คู่สกุลเงินดอลลาร์เทียบกับ China หยวนเนี่ยมีทิศทางปรับตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็เป็นเหตุผลให้นักลงทุนสามารถเข้าไปฉกฉวยทำกำไรณขณะนั้นได้นั่นเองนะครับแต่ทิศทางการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนเช่นนี้ครับแน่นอนครับตลาดก็ไม่ให้คุณได้ลงทุนง่ายๆนะครับเพราะมันจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะก็คือค่า spread นะครับหรือว่าระยะห่างระหว่างจุดซื้อกับจุดขายนะครับหรือว่าราคา bid กับราคา ask นั่นเองนะครับ spread ของ Exotic Rate เนี่ยนะครับแน่นอนแหละว่าเมื่อไม่ได้รับความนิยมในมากมายนักเท่าไหร่นะครับค่า spread ก็จะมีระยะห่างที่กว้างนะครับกว้างที่สุดนะครับในบรรดาทั้ง 3 หมวดนะครับเรียกง่ายๆว่ากว้างจน ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ และแน่นอนนะครับก็ Exotic Rate เนี่ยบางครั้งนะครับก็อาจจะมีเงื่อนไขในส่วนของ leverage เป็นข้อจำกัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นให้นักลงทุนที่ต้องการที่จะลงทุนใน Exotic Rate นะครับควรศึกษาข้อมูลของ Product นั้นให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุน และนั่นก็คือตัวแปรทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับ Currency Pair นะครับใน episode นี้นะครับ episode หน้านั้นนะครับจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามทุกช่องทางของทาง VT Market ของเราไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับข้อมูลข่าวสารจากทางเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ